สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ 7 โมงกว่า 8 โมงแล้วครับ Index เราอยู่ตอนนี้ถึงโรบินสันแล้วนะฮะ โรบินสัน สระบุรีครับพี่น้อง วันนี้เราจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไทยวัสดุนะครับ ไทยวัสดุ สระบุรี ครับ ผู้โดยสารผมมารับหมดแล้วครับ นี่นะครับ ไทยวัสดุ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จอดที่โอ้ลานกว้างขวางครับ สนามวันนี้กว้างขวางมากเลยนะครับ
คงจะบอกเขาไปในเราก่อนนะ เราก่อนมีงานกาชาดอยู่หมู่นี้ไหม เราอยู่ในผล
ใช่ไหม
บอกเขานี่แหละ
โอ้สูบต้นไม้ไปก่อนละ
แต่ว่าเรามีเราเขาอยู่โอ้ โกไม่ เนี่ยนี่ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราถึงชานชาลาแล้วใครตดให้ข้าพเจ้าดมสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลย ท่านผู้โดยสารครับพี่น้องผู้โดยสารตดไอ้ดม
เบอร์ตดเด้อ
โอ้ย สามคนนี่แหละว่าผู้ใดผู้หนึ่งล่ะ โอ้ครับพี่น้องสนามกว้างขวางหาเลยครับ เอารถบัสตอนนี้ทีมงานของเรามาถึงแล้วนะครับ2 คันครับ โอ้เลือดแต่หัวหน้า ลูกพ่วงไปใส่ อะลูกพ่วงไปใส่ ไปใส่ลูกพ่วงอ่ะ ลูกพ่วงเนี่ย ฮะ แซงเข้าตอนไหนวะ ตัวแซงเข้าตอนไหน
จะแจ้งข่อยมาแล้วบ่
เขาเห็นบักแจงอยู่บ่ท่อครูตัวเขาหาเขาต้องหาตัวน่ะ
โอ้ยข่อยออกมานั่นข่อยขามมาโกงมันพอแห้งแล้วข่อยฮอดไอ้ลาดกระบังแล้ว โทรมา
ฮะ
เราจะโทรมาข่อยฮอดลาดกระบังแล้วเนี่ย
ว่าเอาเนี่ยคือว่าเขาหามาบอกว่าไงตัวเขาตัวน่ะเขาเห็นไอ้หนุ่ยอยู่ ไอ้หนุ่ยเนี่ยเขาแซงมาแล้วจอด อยู่ในทางด่วนเนาะเขาแซงมา วันนี้มาจอดนี่เขาแซงเขามาเติมน้ำมันเขาก็แซงมาอีก เขาว่าอ๋อเขาแล่นเล่นถามมันนี่ก็นะมันว่าแม่นตอนนี้ครับว่าคันเขาเหยียบบ้านนี่ตกคิ้วเขามัดเนี่ยเขาหัดก้อนหมู
บ่
โอ้ ยแล่นเล่นแล่นหัวก็นะว่าถ่าซุ้มนี่ก็นะว่า
ก็แล้ว ว่าทางนี่แหละแต่ลงทางด่วนมา
โอ้ ว่าเอา ซุ้มนี่ เขาเห็นบักเกียงอยู่ปตทครูเราบ่เห็นตัวเขาบ่เห็นแวบเห็นบักเกียง ว่าซุ้มนี่แซงมาแสดงว่า ซุ้มนี่อยังน้ำกรวดเขาเนาะว่ะ บ่แม่นแต่แล้วว่าไผหนุ่ยอยู่หน้าเฮาพุ่นน่ะ โอ้ ถือต้มแล้วถือต้มแล้วเอาพี่น้องมาจอดถึงแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดินนั่งสายเจ้า